เจอค่ะ
เจ๊บอกว่าปั๊บ
กดแล้วนะเต็มหรือเปล่า
ไม่เต็ม
อันอีกกักด้วย
ต้องถามน้องโอก่อนน้องโอนี่ยังจะได้ลบมันเยอะ
อัพหรือยังล่ะ
อัพหมดแล้ว
อัพก็ลบดิ
บอมเหมือนวันนั้นนี่พี่บอกว่า
เยอะด้วย ตัวนี้ลูกค้าแขนสั้นมันจะปนเขาเรียกอะไรจะปนแบบพวกงานถักไปด้วย
มันก็ใหม่นะพี่
ใหม่สิเพิ่งมา ไม่ใหม่ตรงไหนอะ ลงสดขนาดนี้ลูกค้า สดใหม่ให้เยอะบอกเลย 45 กิโลแขนสั้นค่ะใส่ได้ทุกวัน
จียู
น้องเป็นผ้าบางใส่ได้ทุกวันค่ะแขนสั้นญี่ปุ่นนะคุณภาพดี
พักทำ โอ้โหตัวนี้สวย
เซมากุเตะแน่นอนลูกค้า
มา <laughs> มาแล้ว
พูดไม่ได้อีกแล้วเหรอวะ
พี่อยากเซมานะพี่
พูดไม่ได้อีกแล้วเหรอ อะไร เจ็บ น้องเป็นไหมพรมแขนสั้นนะคะลูกค้าซาร่าเหรอ
มามันไปเลยมาไป
อายุโนโมโตะก็ได้ ไหมพรมแขนสั้นลูกค้าใส่ง่ายๆใส่สบายๆกระสอบหนึ่งกี่ตัวจำไม่ได้
เนอะ โอ้โหเยอะพี่ เกือบ300อ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยสวยมากเลยนะ
เดี๋ยวรอแอดมินแจ้งอีกทีหนึ่งลืม วันนี้สมองไม่ค่อยดีลูกค้าโบ
เฮ้ยจียูอีกนะ ไม่ใช่ นึกว่าจียู
ลูกค้าญี่ปุ่นอ่ะคือ cutting เขาดีนะคะจริงๆอ่ะถ้าแบบซื้ออ่ะขายสบายใจหนูบอกเลยนะงานถักอย่างนี้ขายหน้าร้อนก็ได้
บอกเลยไม่ปวดหัวเลย
พวกนี้คือขายได้ตลอดปีนะคะลูกค้าไม่ต้องรอหน้าร้อนหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยมันขายได้ตลอดอยู่แล้วพวกงานไหมพรมแขนสั้นมันเป็นแฟชั่นที่มันขายได้ตลอดทั้งปีนะคะญี่ปุ่น45 กิโลตัวรีวิว 2,700 บาทใครเอาบอกนะลูกค้า ใครเอาบอกได้เลย
1,980 เยนเท่าไหร่
ไหนวะอ่านยังไง 1,900 นี่ 4,000 เยนละ 3,900 ลูกค้าตีไป
อ่ะ 3,000
นอนนะนอนนอนนอนบ้างนอนบ้าง
ตัวประมาณกี่บาท 1,000 อ่ะ
3,000
เนาะ บ้านเรา
ตกเลยแล้วกู
นี่ คือไม่ใช่ตกเลขหรอกกูตาบอดด้วยแหละเนี่ยตอนนี้ ดูเลขอะไรกันเลย
สีอะไรวะสีนี้บอกว่าสีฟ้าอะไรวะ
สีเขียวมีสีฟ้าสีฟ้า
แก่เขาก็ยังอย่างนี้
อลิเซียค่ะลูกค้า
ดีแล้วอ้วน
HK
ตกลงเองอยู่ฝั่งไหนวะ
Work London ค่ะน่ารักมาก
อะไรนะ
ตกลงเองอยู่ฝั่งไหนวะ
ใครล้มอ่ะใครล้ม คนไหนล้มคนนั้นเลย
ใครได้เปรียบก็อยู่ฝั่งนั้นแหละ
อยู่เป็นนี่หว่า ขาตัวนี้เป็นร้อยเอานะ นี่ก็จะเป็นจมูกตรงคอตัวนี้นะคะน่ารักมากน่ารักน่ารักตัวนี้น่ารักเลย
ว่ามึงอยู่ฝั่งบ่ายสามไง
ได้เปรียบอยู่หมดแล้ว
รู้แล้วว่าใครปั่นเดี๋ยวก่อน วันนี้รีบพรุ่งนี้ก่อนแล้วก็
อะไรพี่บ่ายสาม
ลูกค้าน่ารักมากนะคะไหมพรมแขนสั้นญี่ปุ่นเอาไปโหลด ลูกค้าซื้อเยอะบอกเลยนะรายการไหนลูกค้าแบบซื้อ5ลูก10ลูกนะคะสามารถรวมรายการหรือถ้าซื้อรายการเดียวกันพี่บอกเลยนะ
แต่มันเนี่ยดูดิ
เดี๋ยวพยายามทำราคาส่งตัวไหนลดได้อยากลดนะคะน่ารัก
เออนั่นเนี่ย
หวานขาวจั๊ว
ใส่หมดแล้ว
หวานเจี๊ยบใส่ยังไงวะ
อืม
อย่างนี้เหรอ
น่าจะคุมคอเปล่า
อย่างนี้เหรอแม่
คุมคอ
โอ
เออนี่ไงนี่สวยมากนี่
้ เล่นอยู่คนเดียว
งงป่ะ เจเขารีบเราก็ต้องรีบด้วย
รีบจริง รีบทุกวันอะแต่ก็จะปลุก
ไปห้าโมงเจเขาปวดแขนอยู่
โลกรุมเรามากเลยช่วงนี้อะไรก็ไม่รู้
ธรรมดาเราอายุเยอะแล้ว ผมก็ยังเบอร์อยู่
นี่ถ้าไม่ติดว่าบ้านดำเขามีแบบ ห้ามนะ จะสองขาคู่แล้วเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
นะลูกค้าเนาะ เขาห้ามทำร้ายร่างกาย
เดี๋ยวบินอีกพี่ใจเย็นๆพี่พูดอย่างนี้แหละคนเดียวอ่ะ
คนเดียวพูดอยู่คนเดียวเลย
น้องโอ๊คบอกไปแล้วผมไม่ได้พูดอะไรนะ แม่พูดอยู่คนเดียวน่ะ
พูดตอนไหนอะเจ้ามาที่สองครั้งครั้งสองครั้ง
หอมมาก
จริง
ลูกค้าบ้านดำสนใจทำยังไงคะ
ได้เลยค่ะลูกค้าทักข้อความ
ข้อความ
รับนะคะรับแจ้งตัว
ปานฟ้าได้เลยชื่อโกดังบางแวก
รับตัวรีวิวแจ้งได้เลยนะคะลูกค้า
คำว่าปานฟ้าก็ได้
นะ ทักข้อความได้เลยนะคะ
ชื่อโกดังบางแวกนะจ๊ะปานฟ้า
ตัวนี้น่ารักมากเลย พวกนี้ค่ะที่มันจะไหมพรมแขนสั้นอะถ้าเป็นงานญี่ปุ่นมันจะรวมถัก
ใช่หรอใช่ใช่
รวมแขนกุด รวมสายเดี่ยว รวมหมดเลย เป็นในแนวแขนสั้น
อะไรก็ห้ามไปหมด
มันจะไม่เหมือนป้ายแอปเปิลที่เขาแยกประเภทมาอีกทีหนึ่งนะคะ
เลย
ญี่ปุ่นจะแบบงานมินิมอลใส่
นี่หอมมากเลยลูกค้า
สบายๆถักตื้นดี
อืมหอมอ่ะ
สีแบบอย่างเงี้ยสีแบบคลุมโทนนะคะสีจะไม่หวือหวาอะไรมาก
เขาใช้น้ำหอมอะไรทำไมมันหอมขนาดนี้วะ
แล้วคืออันเนี้ยใหม่เนี่ยงานถักๆอย่างเงี้ยลูกค้า
ก็ว่าจะไปซื้อมาใส่หน่อย
ถ้าเป็นกระสอบถักล้วนราคาแพงมากปีที่แล้วเราขายเท่าไหร่ 4,500 ใช่ป่ะ
เนี่ย
ถ้าเป็นกระสอบถักล้วนงานหน้าร้อนนี่แบบราคาแพงมากนะไหมพรมถัก
ไอ้อะไรอ่ะเนี่ย ไอ้พักล้วนเนาะ
4,500เนี่ยลูกค้า
4,500
GRL น่ารักใส่น่ารักมาก
เนี่ย เอามาไงนะน้ำหอมเขามัน
พี่จ๋าไม่ต้องรอ
ชื่ออะไรวะ
หน้าหนาวเลย
ลองดูดิ
ขายได้ทั้งปี
จริงๆน้ำหอมชื่ออะไรวะอย่าไปซื้อมาใช้นะ
มันหอมทุกตัวนั่นแหละ ดิโก้เนี่ยลูกค้ามันจะมีแขนกุดด้วยเห็นไหม
หอมดีมากเฮ้ยตัวนี้สวยมาก
น่ารัก สวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันหนูว่าอันนี้สวย อ่ะ สีขาวชอบ
มันก็สวยนะ
งานถักเนี้ยใส่ไปทะเลได้
นะ
ตัวนึงขายแพงอยู่นะลูกค้า
โอ้
โดนไหมพี่โต้งคะเพลง
สวยป่ะ คิดเหมือนพี่ป่ะแทนไปครั้งยาว
มันเป็นไหล่เฉียงอะ
อันไหน เนี่ย นี่ไง อ๋อ เครื่องนี้อ๋อ
ยังไงก็ต้องจบที่เพลงนี้
เดี๋ยวไปจดลิขสิทธิ์ละไม่เกินพรุ่งนี้
จบที่เพลงนี้เอาลูกค้าเดี๋ยวดูเสื้อกีฬาต่อเมื่อวานพี่นินมาบอกเสื้อกีฬาเสื้อกีฬามาเลย
<laughs> พูดปั๊บมาเลย
เสกได้ว่ะ มาเลยทันที น่ารักมาก
เขาบอกบุญอยากได้เสื้อกีฬาเสื้อกีฬา
เสื้อกีฬามาเลย
มาพอดีเลย
ขอให้บอก
โทรไปแล้ว เอาโอนมาแล้ว
ด้วยถามจริง
ไม่เดทคอตตอน
คอตตอนลูกค้าเดคคอตตอนอ่ะเปิดไม่ได้เลยลูกค้าจะเอารีบเลยนะ เดคคอตตอนญี่ปุ่นจะบอกว่า rare item มากๆไม่เคยเหลือ แล้วก็เปิดไม่ได้ลงด้วย อุ้ยน่ารักจังเลยตัวนี้
ผมบอกว่าสวยไหมบอกว่าสวยเลยพี่
ยาวๆเลยจ้าเย้ายวนเย้ายวน
เนี่ย Uniqlo เมื่อวานเปิดยังสวยเลยพี่
ลูกค้างานใหม่พรมแขนสั้นน่ารักมากญี่ปุ่นป้ายวิวนะ ญี่ปุ่นป้ายวิวนะจ๊ะตัวนี้นะ ใครเอาบอกนะคะลูกค้า น้องเป็นแขนสั้นล้วนนะคะ แขนสั้นล้วน แฟชั่นมินิมอลมินิมอลอย่างนี้นะคะขายง่ายๆงานญี่ปุ่น
น่ารักเลยอะเอาง่าย
น่ารักมาก Uniqlo กลับตะเข็บก็ให้มันกลับไปเพราะว่าเราขี้เกียจกลับแล้ว
ๆเนี่ย มากลับเหมือนกัน
นั่นก็กลับเหมือนกัน ก็ขี้เกียจเหมือนกันลูกค้าน่ารักมาก งานตะมูตะมีเนาะญี่ปุ่นอะลูกค้า
<laughs> แต่นี้อบตีฟูได้นะ
ความอายิโนโมโตะก็พูดได้
เฮ้ยสวย
น่ารักออก ไปดูข้างหลังนะคะพี่โน่ ตัวนี้ต้องใส่เขาเรียกว่าใส่เกาะอกข้างในเนอะเพราะว่าเขาแบบเปิดหลังได้ค่ะ
ฮอต อะไรวะ
อุ้ย ใครเอาบอกนะแม่จำนวนเยอะค่ะ เยอะมากๆเพราะเดี๋ยวเราผ่านหน้าหนาว ข้ามปีไปด้วยกันปุ๊บร้อนเลย ร้อนขาเลยจ้ะ บ้านเราน่าจะหนาวแค่วูบเดียว แต่นั่นเนาะ
หนาว หนาว
มันของมันต้องมียังไงมันก็ต้องมี
มันก็เดือนเดียวอ่ะมันก็ ระบบ
มันต้องมี
3 เดือนใช่ป่ะถึงหนาว แต่ตามจังหวัดอ่ะ 3เดือน
เนาะ ไม่ได้ลูกค้านี่สวยจังเลย แขนสั้นขาว
ตามจังหวัดอ่ะเขาขายดีนะ
แต่ต่างจังหวัดหนาวอยู่นะ
หนาวแม่งติดกัน3 เดือน เนี่ยเริ่มหนาวแล้ว
เสื้อยืดก็มีนะคะลูกค้าเสื้อนี้น่ารักเลย
โอ้สวยตัวนี้
นิโค แล้วก็มีแบรนด์ที่อ่านไม่ออกด้วยอะไร23 23
เปิดเนี่ยพูดอยู่ H&M
อยู่เฉยๆไม่เจ็บตัวจ้ะพี่จ๋า เออลูกค้ามีงาน
อยู่ที่เราพูดแบรนด์ด้วยเปล่า
เนาะ แล้วไม่พูดแล้วทำไงให้ดูก็ไม่ได้เหรอ
ลองดูไม่พูดแบรนด์นี้สักวันนี้
อ้าวไม่พูดแบรนด์แล้วลูกค้าจะรู้เหรอ
เฮ้ยสวยมาก
อ้าว น่ารักจังเลยเป็นกระดุมหน้า
เปลี่ยนปะ
ตัวไหนตัวไหน
มาไม่กี่ลูกเองนะลูกค้าแขนสั้น มาน้อย
นี่ไงผมให้เราแล้ว
ใครเอาบอกได้เลยนะคะ
ผมบอกไม่มี
จะเต็มราวแล้ว
สวย
เนี่ยพี่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยแขนสั้นนะคะญี่ปุ่นนะน้องเป็นญี่ปุ่น made in Japan
สวยพี่ขอบน่ารักน่ารัก
แขนสั้นมันใส่สบายพี่คะไซส์เล็กใหญ่มีหมดเลยนะจำนวนหนูจำไม่ได้จริงๆ โอ้ย เจ็บ
เดี๋ยวเราเจอแบรนด์เราโชว์ก็ไม่ต้องพูด
อ๋อโอเค
ลองดู
เราไม่ให้โชว์เหรอแบรนด์อะหรือว่า
พรุ่งนี้ลองดูพรุ่งนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเปิดกีฬาก็ได้
โอ้โหลูกกีฬาแบรนด์ทำนี้แล้ว เธอต้องเปลี่ยนอีกแล้ว ลูกค้ารับมันเยอะเยอะดูดิ
ผมไปกดโดนอะไรนะบานอ่ะ3 ล้านเขาบอกว่าเจซื้อบาน3 ล้านเลยเหรอวะส่งมา
บ้านใช้3 ล้าน
ที่พี่ส่งมาเช้าอ่ะ
ลูกค้าไม่รู้
ปรากฏโดนเนี่ย3
บ้าน
ล้าน
เสร็จแล้วใส่หมด
น่ารักมาก
ผมก็นึกว่าพี่ไปซื้อบาน3 ล้านอ่ะ เขาบอกโอ้โหเจไปซื้อเลยเหรอวะ แล้วก็โทรหาน้องโอ น้องโอบอกไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ แล้วส่งรูปบานมาทำไมเนี่ย
อะไรพูดอะไรกันงง
ตั้งนานผมยังฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าพูดเรื่องอะไร
ค่ะแฟนโสภาพูดอะไร
เมื่อเช้า เสร็จก่อนจะค่อยบอก
นึกดีๆก่อนแล้วค่อยพูดพี่
เรียงลำดับสิ
นึกอยู่
ฟังนะ
ทุกวันนี้จำภาษาตัวเองได้หรือยังก่อนแก๊ป
ได้
โสภาจำภาษาบ้านเกิดตัวเองไม่ได้ลูกค้าเชื่อไหม
บุรี
พูดได้แต่ภาษาไทยตอนนี้ ให้พูดภาษาบ้านเกิดตัวเองงง นึกไม่ออกเฉย
ก็
มันใส่หมดแล้วพี่
พูดไม่เป็นแล้วตอนนี้
เป็น
ไหนพูดได้กินข้าวอะ
ก็เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วไง
พูดว่าอะไรกินข้าว
สีบาย
ชี้บายเนี่ยเหรอ โอ้ย
แต่คำว่าคำอย่างนั้นนะพูดแบบเป็นเพื่อนพูดได้ แต่พูดกับผู้ใหญ่ไม่ได้คำนั้นนะ
พูดกับผู้ใหญ่ว่า ชี้แง
ทานข้าวอ่ะ
มันใส่ยังไงวะพี่ตัวไหน
ไหนวะ
อันนี้คุมไม่ใช่เหรอเว้ย
แม่ไหนแขนมัน
มันก็มันมีแขนอยู่เนี่ย
มันมีแขนเว้ย
นี่ไงคุม
งงแล้วพางงเนี่ย
เออผ่านมันนี้ใส่คล้องแขนไงคล้องไปข้างหลังอย่างนี้ไง
ใช่
อ๋อพี่พาใส่โชว์ดิ
ไม่อยากโชว์ตอนคืนมันจะออกมาอย่างนี้
เออเล่นเถอะ
ยังไงใส่อย่างนี้ไงจำได้ตอนนั้น
เออ เออ
อ๋อ
นี่อ๋อ
ให้มันรู้
คืออะคือ
ไม่อยากออกคลิปกลางคืนไง
โชว์ ไม่อยากออกสื่อ ทำไมญี่ปุ่นเขาชอบทำเป็นแบบอย่างนี้เนาะลูกค้า มันเว้นวรรคไว้ทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไอ้ตัวนี้ก็น่ารักยังไงเนี่ย แป้งตอนนั้นจะใส่ตัวไหน เปลี่ยนใส่ตัวนี้ดีกว่า
เดี๋ยวใจบอก
แล้วเอาที่เปลี่ยนมาแขวนด้วยนะ
เต็มแล้ว
น่ารักนี่ก็เป็นกั๊กญี่ปุ่นทำไงดีวะ อ๋อนี่ใส่ได้ปะใหญ่ไปป่ะหุ่น
เนี่ยพี่น่ารักมาก ใหญ่ ไหนอ่ะเอาไหนอ่ะ
น้องเป็นไหมพรมแขนสั้นนะคะพี่ขา
เนี่ย
พี่บอสของพี่บอสเต็มแล้วเหรอ
เต็ม
โหเต็มราวก็ไม่บอกให้พี่โยนอยู่นั่นน่ะ
ผมก็โยนไปไม่บอกผมด้วย
อ่ะแขวนไม่ได้แล้วลูกค้า
นี่ไงน่ารักน่ารักเนี่ยพี่
โยนออกอย่างเดียว นะโชว์ให้ดูทุกตัว GU ก่อน อย่าไปสนใจแบรนด์มากลูกค้าดูแนวมันก่อน เพราะว่าตัวนี้มันขายได้ง่ายๆขายได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
หลอดแล้ว
ต้นทุนประมาณ10 บาทต่อตัวนะคะไหมพรมแขนสั้นญี่ปุ่นต้นทุนประมาณ10
ขึ้นมา
บาท GU อย่างเงี้ย แล้วพี่คัดแบรนด์ก็คัดแบรนด์ได้เลยเอิร์ธอย่างเงี้ย GU อย่างเงี้ยค่ะเอาไปคัดขายเนาะ คัดหัวขาย
สวยมาก
ใดๆคือผ้าสวยสะอาดไปก่อน
เนี่ยลูกค้าไม่พูดนะเดี๋ยวเขา
ไม่พูดหรออ่ะไม่พูดใช่ปะ
ลูกค้ารับหลังบ้านแล้วครับ
เยี่ยม ได้เลยค่ะลูกค้ารับหลังมาอย่างนี้เหรอเขาไม่ให้พูดเหรอแบบแล้วโชว์แบบนี้
โอ้ยผิดหวัง ใช่ลองดูไม่พูดดิ
อ่ะ
โอ้ยตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจะจบไลฟ์แล้วพี่ไม่ทันแล้วไลฟ์เนี้ย
ไม่ใช่อ้าว รอกีฬาแบบไอ้เสื้อกีฬาก่อน
ใส่ยังไง
เราไม่พูดดิ
โอ้ยลูกค้าตัวนี้น่ารักอ่ะ
นี่ไง ไปพูดได้ปะซาร่าเนี่ย
มีความเป็นลูกคลุม เป็นคลุมค่ะอันนี้คลุมแล้วก็มีอันนี้ด้วย น่ารักจังเลย ไปละไปไวละลูกค้ารับหลังบ้านแล้วนะคะ แต่จริงๆอ่ะลูกค้าสมมุตินะ สมมุติว่ามีลูกค้า F หน้าไลฟ์กับ F หลังบ้านเท่ากันเหมือนกันพร้อมกันอย่างเงี้ยถ้าหนูเอ่ยหน้าบ้านก่อนเงี้ย หนูอาจจะต้องสงวนสิทธิ์ให้ลูกค้าที่ F หน้าไลฟ์นะคะลูกค้าแต่ถ้าเกิดลูกค้าหน้าไลฟ์ยังไม่มีใครพิมพ์มาเนาะลูกค้ารับหลังบ้านก็ลูกค้ารับหลังบ้านได้นะคะไม่มีปัญหาอันนี้แจ้งก่อนเนาะ อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะเธอเปลี่ยนอีกแล้วได้ปะ ไม่มีหุ่นจะใส่มันน่ารักพี่บอสเอาใส่ตัวนั้นให้พี่หน่อยเอาน้องขาวออก ตอนนี้ใส่ราวไม่ได้แล้วนะพี่นะ
จะหมดแล้วนะจ๊ะ
หมดละ
สวยมากซิมพูวันเจี๊ยบหอมจ๋า
เปลี่ยนอีก ไม่มีให้เปลี่ยน หมด
นี่ไงพี่ดูดิ
สมูทตรงนี้เนาะ
นี่เขาเรียกว่าค่ายจากป่า
คนละสไตล์กับป้ายแอปเปิลเพราะว่าป้ายแอปเปิลจะแบบ แขนสั้นอย่างเดียวเลยตัวนี้ก็จะแบบคนหลายๆแบบมีทั้งใส่เดี่ยวมีทั้งกั๊กมีทั้ง คลุมเนาะแล้วก็มีงานถักด้วยนะคะ
ลองดูไม่พูดดิเป็นยังไง
มีงานถักด้วย ลองดูไม่พูดให้ลูกค้าดูแค่นั้นลูกค้าไม่รู้หรอกแบรนด์อะไร
เราพูดเยอะโดนเยอะไงเราก็ไม่อยากจะพูด
เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเปิดกีฬาไม่พูดได้หรอ
ใช่ลองดูดิผมอยากลอง
ให้ลูกค้าดูเอาเหรอ หืออย่างนี้ได้ไหมใช้คำ
อืมใช่เลยเพื่อน <laughs> ไม่ได้
อะไรวะพี่บอก
ไม่ถึงใช่เลย
เอ็งแปลภาษามาก่อนแล้วค่อยมาคุยหน้าไลฟ์ ลูกค้าน่ารักมากตัวนี้โอ้ยตายแล้ว
สวยนะ เราไม่มีไอ้ใส่หุ้นได้พี่อันนี้ชอบ นี่ไง
ใส่หุ่นอะไร หลายอันแล้วเนี่ยเอาออกหลายอันแล้วลูกค้าดูสิน่ารักอีกตัวหนึ่งโสภาแล้ว น่ารักมากๆไม่มีหุ่นจะให้ใส่ละเอาตบด้วยตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้กับตัวนี้ที่โสภานะคะไปดูที่ราวกันลูกค้าดูที่ราวกัน ประมาณนี้สำหรับ ตัวแขนสั้นญี่ปุ่นนะคะลูกค้า เนาะคละไซส์เนาะหนูเอาหุ่นมาใส่ทั้งเล็กทั้งใหญ่ได้เลยใส่เดี่ยวมีคลุมมีนะคะน้องเป็นแขนสั้นหมดเลยงาน ออกหลากหลาย แบรนด์ก็มีอยู่แล้วเนาะด้วยความป้ายวิวนะคะมี2ตัว
ใช
ใคร่รับ อีกแจ้งได้เลยเพราะงานตัวนี้เพิ่งเข้าญี่ปุ่นนะคะลูกค้าออกไปเยอะมากนะคะรายการ200หาตัวไหนไม่เจอแจ้งได้เลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะน่ารักสุดๆ
นี่สวยมาก แต่นู้นมันสองชั้นสวย